นี่นะครับ วิธีการใส่จอ 2 ของโมเดลที่ชื่อ TCP 1510 นะครับ ปกติแล้วจะไม่มีฐานตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฐานเฉพาะที่จะใส่จอ 2 จริงๆแล้วฐานปกติมันจะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับ อันนี้เป็นฐานเฉพาะนะครับ วิธีการใส่จอ 2 นะครับ ก็คือเราจะประกอบไปด้วยสาย connector นะครับ ตัวนี้ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับจอ 1 นะครับ แนะนำการใส่นะครับ ก็คือเราจะใส่จอ 2 ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ใส่จอ 1 ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ
ลอดสายไปตรงรูตรงกลาง
ครับผม
เราใส่น็อต4ตัว 4มุม
มุมนะครับ หลังจากที่เราใส่น็อตจอ 2 เสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้ต่อสายนี้เข้ากับจอ 1 ได้นะครับ แต่วิธีการใส่คือเราจะใช้ตัวฐานนี้แนบกับตัวเครื่องนะครับ เพราะว่า มัน หนักครับผม
เก็บสายไปข้างใน ก็เหมือนเดิมใส่น็อต4มุม นั่นแหละ
หลังจากเราประกอบเสร็จรูปหน้าตาเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ